สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านนะคะ มาแต่พายายไปหาหมอ หมอว่าจังได <laughs> บอกหมอถือบ่ล่ะ
บอกถืก
มือเราลอยข้างหนึ่ง หมอก็เลยว่า
ก็ถามเนาะกะ ที่ล้มนั่น กะมือล้มอยู่กรุงเทพฯนั่น เดือนกุมภาวันที่ 17 เข้าโรงพยาบาล ผ่าวันที่ 4 ออกวันที่
เออ
10 เพราะลูกหลานมาหาเขาเฮ็ดงาน
มือเราบ่มีแฮงข้างหนึ่ง มือลอย แต่ว่าหมอว่ามันเส้นประสาทเสื่อม ย้อนอาจจะเราหนึ่งอายุหลายเนาะ กับสองหมอว่าให้ไปเบิ่งหมอกระดูกอีกรอบหนึ่ง หมอว่าสิส่งไปบุรีรัมย์ เราบ่ไปค่ะพี่น้อง เราว่าเราอยากนอน เราบ่ทันได้นอน เราไปไสมาเมื่อคืน
งานศพ สองคืนแล้ว
ไปงานศพเขาเจ้า ไปนอนเฝ้าเป็นหมู่เขาเจ้าอยู่พุ้นน่ะ
เขาเผามื้ออื่น
มื้ออื่นบ่ มีแมวน้อยพี่น้อง แมวน้อยเรา เราเลี้ยงแมวน้อยไว้มึง
แล้วเขาก็จ้าง แล้วเขาก็จ้างหมอลำนำคณะใหญ่
มันหยอกกัน ฮึบ แมวน้อย
หมอลำคณะใหญ่
แมว เบิ่งแม่มัน
พ่อยายคือเพิ่นกะสิเคยเบิ่งเขาเบิ่งสิแต่งโตจักหน่อย
แต่งตัวไปไส แต่งตัวไปไส
อ๋อ แล้วเขาไม่ร้องเพลงมันก็จะเต้นหน้าเวทีแล้วเนาะ
ดี เตรียมตัวไปเต้น มีแฮงเต้นอยู่บ่
ไปบ่ได้ละ
จะมีแฮงเต้นนำเขาอยู่บ่แม่
เอาไปเล่นเขาหูคนได้ปะ
เดี๋ยวให้ม่วน ผุน โอ้ น้ำหมาก
ไปเล่นเขาหัวนั่นละ
มีฮอดปองน้ำหมาก ปกตินี่เราสิมีกะคู่น้ำหมากนี่ ปีนี้กะคู่น้ำหมากบ่มีแล้ว เบิ่งตาเฮ็ดผู้เบิ่งมือลอยๆ แล้ว พูดแล้วสิ ผู้ใดเซย บ่บอกหมอว่าเจ้าของไปหาขุดมันแซง ปานนั้นว่าขาบ่ดีไปขุดมันแซงได้ เขาว่าได้ตั้ง 6 โล แม่นบ่ เห็นเขาว่าจะไปหาขุดมันแซงได้ตั้ง 6 โล ข้อยก็อยากกินอยู่เด้มันแซงแหม
ไอ้หมูก็ได้ ไอ้เนาะ
ให้มันแซงว่าขุดไปให้ลูก คือบ่เห็น ลูกคือบ่เห็นล่ะแม่ มันแซง
อ่ะ กูหายว่าไปมันก็บ่ไป กูว่าไปกูขาย
มีแต่กบ
ได้ต้มกบใส่เห็ดมีอันนี้กะทิเห็ดกิน
มีกะทิกบมา <laughs> เออ เจ้าเซียนเนี่ยข่อยกินบอกว่าคือซึ้งแท้ เจ้าเซียนเนี่ยข่อยกินอีหลีติ โอ้ คือซึ้งแท้
ตื่นหน่อย เอากิน
นี่แฮงเฮ็ดอยู่บ่
เอ๊ะ
ลูกชิ้นเอามาให้ลูกกินได้แกให้แมวอยู่เมื่อกี้นี่ ถ้วยข้าวแมวเด้พี่น้องนี่ มื้อนี้ถ้วยข้าวนี่ ถ้วยข้าวแมว เราข้าวให้แมวเรา กินข้าวอิ่มแล้วมันไปนอนแล้ว
มาเขามาบ่ได้ มามันเขามา
ดูหยัง
มาย่านแมว มาย่านแมว
เอาติ แล้วเราก็อยู่ของเราจังซี่ล่ะแม่นบ่ กระท่อมน้อยคอยรัก
จ้า
ยามอาบน้ำเด้ อาบไส อาบนี่นะ
อันนี้วะ อันนี้ อันนี้เอาถึง
เอาสิ้นปิด เอาติ
สาวโสดกระท่อมน้อยคอยรักนะจ้า
<laughs> เวลาฝนตกเด้ เวลาฝนตกมันรั่วบ่ รั่วแต่หม่องนั้นเด้นั่น สังกะสีมันย้อน มันบ่ได้ว่ามันรั่วดอก มันย้อน
มันย้อนจังได๋ก็บ่
มันย้อนตั๊ว มันอันทางพี้มันสูงกว่า นี่ตีนมันสูงกว่าหัวมัน อีหลี
ก็หากันไปซื้อมา ซื้อสังกะสีเก่ามา อันนี้ละ 1,000 แล้วว่าห้องแป้น
เออ <laughs> ธรรมดาล่ะ เราก็หาเงินไปหาลูกชายแล้วเนาะ นั่งดีๆเด้อนั่น หนีบขาเจ้าของได้แป้นก็ได้ เห็นมื้อนั้น สิ้นไหมไปเสีย แต่เขามาไว้ให้อยู่เด้ เออ แสดงว่าจื่อได้อยู่ จากเราเนาะว่าแต่จื่อบ่ได้เนาะ สิไปไส สิไปไสบัดนี้ สิไปเลาะทางใด
จะเอาอันนี้ไปให้ อบต.
โอ้ เออ เอาไปรับรองแพทย์
เรียบร้อย
ตากไว้ก่อน นั่นไปค้างไว้ก่อน
ให้แมวดิ
ไม่ใช่ เพราะว่าสิมาขุดมันแซงเดี๋ยวนี้ เออ เนี่ยฝนมันตกหลายมื้อ เขาเจ้ามากรีดให้บ่ได้ มันเหนียว เขาเจ้าว่ารอให้มันอันนี้ก่อน เพิ่นว่ารอให้มันแห้งแล้วนี่เพิ่นจะมากรีดให้ใหม่ มื้อนั้นเพิ่นมากรีดแล้วมันเหนียวแฮง ฝนตกใส่
ก็คือมันจ้างหาทั่วที่
โอ้ย ข่อยสิไปหาไกลบ้านดอก คันฝนมันบ่ตก ฝนมันตกข่อยย้านแมงแดงยิงข่อยอะ แมงโพนแหม ตุ่มยิงมันยิงหลายเป็นไข้
ไปไส
เจ้าสิไปไสบัดนี้ ให้บ้านเรานอน โอ้ย นี่ล่ะพี่น้องนะคะ ติเกตมื้อนั้น เพิ่นอัน พอเกตมื้อนั้นละฝนมันตกมา ตกบ่เซา มันมื่นไปเลย
มันของคนใต้นั่นก็เลยเฮ็ดบ่ได้
เขาเจ้าถือบ่ มันซ่อนเนื้อคนใต้จังซี่บ่ ก็เลยเฮ็ดบ่ได้ ย่างระวังเด้อ แล้วมันจะล้ม โอ้ ผู้สาวน่ะมักเสื้อแม่ โอ้ย เพชรเหลือมแบบหยาบเลยว่ะ
เบิ่งอยู่ เบิ่งอยู่ ลูกค้าเล่น โอ้ย ไปไหนเนี่ย มันบ่ทำงาน
เสื้อฉันน่ะมัก เสื้อ เส้นน้ำมัน
โปรดเสมอยามมาเจอนะ
เนี่ย อารมณ์ดีเนาะ
ก็มีหมดตัว ไปอยู่เด็กปานนี้
ไปอยู่หัวแจ้งตัว ของเฮาก็มี คู่ตอง ก็อ่อนกัน
เออ ข้อยหนีไปแล้ว ข้อยง่วงนอน
นี่แสจะไปนั่งเฝ้ากับเขานั่นบ่ เป็นหมู่เขาเจ้า
บ่มีคน บ่มีคนเฝ้า
ง่วงนอนก็หนีตัว
อันนี้แม่นหมาเฮาบ่นี่ ตัวนี้นี่ นี่ เอาติ เอ้า แม่หมาเจ้าคือเลี้ยงอ้วนดีแท้ แต่ละโตมันบ่ค่อยจ่อยเลย อีตัวนั้นก็อ้วน
แมว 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 เอาไง เอาตายแล้วเนาะ
เออ แมว
ฮะ
แมวลายเสือแล้ว พี่อุ้มมาแต่ทางใดบุ เออ เอาแล้ว เอาอีหลีนะ มันคือบ่ย้านหมาวะเนาะ เฮ้ย หมาย้านมันอีหลี เบิ่งเฮ็ดหน้า
เอาใส่หวยเขาเลย เขาทำเลย เขาหันไม่ขอเขาแม่ไม่ยุ่งเหรอ
เออ มันบ่ย้านหมาอีหลี มึงส่งมันก็ฮู้แล้วมึง เออ เออ
เขาจะตบ
แมวกัดหมา อุ้ย ตัวนั้นมันคือน่ารักเท่านั้น นั่น อุ้ย หน้าน้อย หน้าคือแหลมๆ อุ้ย หน้าแหลม อุ้ย หน้าแหลม ว้าย ตัวผู้ติ
มันอยู่คุณคบคนตัว
เอาติ มาอยู่นี่มันบ่เห็นคบผู้ใดเด้ล่ะ มันบ่เห่าพร้อม
งัดคบคนจะจับสองขาตีกับใต้แล้ว
เอาติ
เอ้ย หัวจะคล้อง มันบางคืนเหมือนมันก็อยู่หุ่นจันแจงไหม
ติ
เออ
มันไปนำเจ้าบ่
แม่ไปแล้ว มันไปหอดมันงานหุ่น
เอาติ
เออ
ไปนำ
มันหวง
มันก็อันคูณดีเนาะ มันก็จับได้บายได้บ่หวง ปกติแมวมัน
ยามคืน มันหาปลาขอนมาหรือมันกิน
เด้ มันบ่ฮู้จักย้านเนาะแมว มันคือเก่งแท้วะ
เฮ้ยเขา
บ่แม่นแม่เลี้ยงเดี่ยวเด้นี่ แม่เลี้ยงสี่ ลูกมันสี่โต
ไม่
หยอกกันอยู่พุ่น
แม่ลูกห้า มาอีกสี่ ผลด้วยจ้อย
มันไข่อีกละติ ตัวนั้นมันคือจังทรงมันหมานอีกตัวหนึ่ง
สอง
อีหลีมันทรงมันหมานแหม มันสิมีลูกอยู่ติ
เฮ้ย
แล้วพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ